สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคะกลับมาเจอกันนะคะในส่วนของวิดีโอนี้นะคะแม่โบโฮกลับมาพร้อมกับการ ถอดคำพยากรณ์ค่ะจากหน้าไพ่นะคะวันนี้เราจะใช้เป็นไพ่ยิปซีนะคะสำหรับที่วางอยู่นี้เลยนะคะในการให้คำพยากรณ์ในส่วนของดวงชะตานะคะผู้ที่เกิดในราศีตุลค่ะว่าระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลกันบ้างนะคะเดี๋ยวแม่โบโฮขออนุญาตนิดนึงนะคะใช้สมาธิในการสับไพ่นะคะแล้วก็วางไพ่สักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้มาดูกันว่าเอ๊ะคำพยากรณ์จะมีอะไร บ่งบอกนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ โอเคค่ะการพยากรณ์ของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบ สิบใบนะคะเป็น Celtic Cross เนาะก็จะ ชุดใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อจะดูกันทุกมิติเลยนะคะอ่ะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะแม่โบฝากในเรื่องของการติดตามช่องเอาไว้สักนิดนึงนะคะและถ้าสนใจในเรื่องของการพยากรณ์รายบุคคลก็สามารถทักเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ อาจจะเงียบสักนิดนึงนะคะในช่วงที่เลือกไพ่เนาะก็ อย่าว่ากันแล้วกันนะคะใช้สมาธิสักเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ เลือกไพ่แทนชาวราศีตุลหลายๆท่านที่รอรับชมอยู่นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยทั้งสิบใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ของชาวราศีตุลกันสักนิดนึงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ อืม <laughs> อ่ะ นะคะ ใบแรกมาก็ยิ้มเลย บอกอย่างนี้ นะคะ นะ ใบแรกมาก็ยิ้มเลย ชาวราศีตุลค่ะ โอเค ครบเป็นที่เรียบร้อยของชาวราศีตุลเนาะ มาดูกันสักนิดนึงนะคะนะ เอ่อ แม่พะโคเปิดครบหมดแล้วนะคะ ทั้งสิบใบเลยนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมาของชาวราศีตุลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ <laughs> คือมันมีสิบใบเนี่ยเนาะ มันก็มีคละเคล้าความรู้สึกกันไป คุณต้องบอกอย่างนี้นะคะ ชาวราศีตุลคุณมีอะไรคิดไม่ตกหรือเปล่าคะ ในที่สถานการณ์ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเหมือนเครียดอะ ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตตัวเองดี ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะ คือมันมีเรื่องที่ทำให้ตัวเองกดดัน เครียดนะคะ แต่ถามว่าคุณพยายามปรับตัวไหม ปรับตัวมากนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน อ่ะ ต้องบอกงี้เลย พยายามปรับมันทุกวิถีทางแล้วนะคะ เหมือนงานเองเนี่ย เนื่องจากคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนมีความสามารถอะ ต้องบอกงี้นะ ชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวเอง รู้ว่า เอ้ย เรามีความสามารถนะ ก็พยายามที่จะ พิสูจน์อะว่าเราทำได้เราผ่านได้นะ ในทุกๆอย่างเลยทุกๆปัญหาที่เข้ามานะคะ แต่มันก็มีบ้างละในบางความรู้สึกที่ทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกว่าอึดอัดจังเลยกับปัญหาที่มันเผชิญอยู่ คือพยายามแก้ไขก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ก็ยังทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกดดันอะคุณ เครียดคุณปวดหัวอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะแก้แล้วก็ยังไม่จบสักที เออ มีเรื่องอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวราศี ชาวราศีตุลเองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเราเก่ง เราแก้ปัญหาในเรื่องของงาน ในทุกเรื่อง ทุกๆเรื่องที่เข้ามาได้ดีแค่ไหนก็ตามที แต่คุณก็ยังรู้สึกถึงความ เขาเรียกอะไรเรารู้สึกได้ถึงความไม่ค่อย ไม่ค่อย สมบูรณ์เต็มร้อยกับกับสิ่งสิ่งนั้นอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะมีความรู้สึกลังเล เอ่อกับการที่จะเอายังไงกับตัวเองกับชีวิตตัวเองต่อด้วยเออต้องบอกอย่างนี้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางนั้นทีนี้ถามว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ไพ่ที่สะท้อนออกมานะบ่งบอกไว้ว่ายังไงบ้างนะคะอย่างแรกเลยชาวราศีตุลบอกไม่เอาไม่อยากหมุนเงิน <laughs> ใช่ไหมรู้สึกว่าไม่ไม่อยากอยู่บนความไม่แน่นอนอ่ะอยากได้อะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าเออเหมือนถ้าพูดถึงเรื่องงานนะก็คืออยากจะได้อนาคตที่มันรู้สึกนิ่งๆรู้สึกดีๆบ้างอ่ะอยากได้อะไรที่มันมั่นคงบ้างไม่อยากอยู่บนความเสี่ยงอีกแล้วนะชาวราศีตุลบอกว่าไม่เอาได้ไหมไม่อยากอยู่นะคะทีนี้นะคะในไพ่อ่ะถามว่า สถานการณ์เนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะโดดเด่นคืออะไรอะบางคนชาวราศีตุลบางท่านเองนะต้องบอกว่าการเงินคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยอะคือก็โอเคในระดับหนึ่งถามว่ามีพอจะมีเงินไหมพอจะมีค่ะบางคนบอกว่ามีเงินแล้วตัวเองก็อยากจะได้ในเรื่องของอิสรภาพด้วยเพราะอะไรคะคือมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครไม่อยากให้ใครมาบงการอะไรตัวเองแล้วอะคืออยากจะได้ความอิสระอยากนึกอยากจะทำอะไรก็ทำอยากค้นหาตัวเองอยากไปไหนก็ไปอารมณ์ประมาณนี้นะคะแล้วที่สำคัญคือ มันมีเกณฑ์ขึ้นมาเหมือนกันว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะ คือจะมีในเรื่องของโอกาสการงานเข้ามานะคะต้องบอกมีในเรื่องของโอกาสการงานใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาในส่วนของชาวราศีตุลด้วยแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยจะมีใจกับงานตรงนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะอะไรเนื่องจากไพ่มันขึ้นมาเนี่ยมันออกมาในลักษณะที่ว่า อุ๊ยคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้พิสูจน์ตัวเองครั้งใหม่ใช้คำนี้นะคุณกำลังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะคุณจะได้พิสูจน์ตัวเองคุณจะได้โอกาสเข้ามานะคะแต่ทีเนี้ย คุณก็มีความรู้สึกว่า เอ่อถ้ามีโอกาสเข้ามาก็จริงแต่ถ้าเกิดโอกาสนั้นเข้ามาแล้วไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของเงินทอง คุณก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้กับมันเท่าไหร่นักเออใช้อย่างนี้นะในขณะเดียวกันนะคะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าได้ทำงานก็ดีนะแต่อยากได้งานที่มันให้อิสรภาพกับตัวคุณด้วย แบบประมาณว่า ทำงานได้ด้วยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกการใช้ชีวิตของตัวเองด้วยคุณอยากได้อะไรประมาณนี้เพราะอะไรถามว่า ดูจากหน้าไพ่นี่นะคะบอกว่าโอเคคุณรู้ตัวเองว่าคุณพอจะมี การเงินเนี่ยมันก็นิ่งอยู่ในระดับหนึ่งละอ่ะมันก็พอจะมีอยู่แต่คุณก็รู้สึกว่า ไม่ได้อยากที่จะแบบสุ่มเสี่ยงอ่ะคือถ้าเกิดแบบถ้ามันไม่มีงานเลยนึกออกไหมเหมือนถ้าเกิดงานไม่มีเลยคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เสี่ยงเกินไปมันเสี่ยงเกินไปสำหรับคุณในความรู้สึกนะคะดังนั้นคุณเลยรู้สึกว่าถ้ามันได้งานใหม่เข้ามาเออก็ขอให้เป็นงานที่ มีอิสระ นะคะมีอิสระกับตัวเองหมายความว่าอะไรงานอะไรก็ได้ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะถูกโฉลกถูกชะตากับงานที่ได้เดินทาง งานที่ไม่ต้องอยู่กับที่ งานที่ไม่จำเจ งานที่ให้อิสระคุณได้คิด ให้อิสระคุณได้ใช้ความคิด ให้อิสระในการแสดงออก ซึ่งความคิดเห็น คุณจะรู้สึกแฮปปี้มาก แล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่า ชาวราศีตุลโหยหา ความรู้สึกแบบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากได้อิสระบ้าง เออนะ มัน มัน มันออกไปในลักษณะอย่างเงี้ย คือคุณอยากได้การยอมรับ อ่า อยากได้การยอมรับอย่างหนึ่งละ อยากได้อิสระนะคะ ที่จะแสดงออกในเรื่องของความคิดเห็น แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก เออ อยากไปไหนก็อยาก อยากไปไหนได้ก็ไปอ่ะ คือมันประมาณนี้นะคะ ถามว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ย จะค่อนข้างโดดเด่นตรงที่ชาวราศีตุลบางท่านเองเนี่ย มีเกณฑ์นะคะ อยากที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์อยากจะออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ คือรู้สึกว่าอยากพักผ่อนหย่อนใจบ้าง เออ ลุยงานมาก็เยอะแล้ว อยากจะพักผ่อนหย่อนใจบ้าง อยากจะเอาตัวเองออกจากเรื่องเครียดๆนะคะ อยากจะเอาตัวเองออกจากเรื่องเครียดๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะในเรื่องของ เอ่อ ไพ่นะคะที่สะท้อนนะคะในเรื่องของว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอะไรอีกอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ไพ่บอกว่า ชาวราศีตุลนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ยนะคะ ก็จะมีให้เขาเรียกอะไรมีเกณฑ์นะคะ ที่คุณเนี่ยจะต้องข้องเกี่ยวหรือว่าไป ไปข้องเกี่ยวกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ซึ่ง เขาจะมีลักษณะที่เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรอะคือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีความเด็ดขาด เออ หนักแน่นเด็ดขาด ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอะไรมากมาย แต่ก็จะค่อนข้างทรงเขาเรียกอะไรทรงพลังนิดนึงนะคะ คือถ้าเกิดได้พูดจาหรือได้อะไรขึ้นมาก็จะเป็นอะไรที่ทุกคนต้องฟัง คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปข้องเกี่ยวกับคนในลักษณะทำนองนี้ด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะอยู่ในฐานะของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวในบ้านของคุณก็ได้นะคะ หรือแม้แต่คนที่อยู่ มีเขาเรียกว่ามีภาวะมีวุฒิภาวะที่อาจจะ สูงในเรื่องของการงานอะที่อยู่เหนือคุณในเรื่องของเจ้านายหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจออะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถามว่า เดือนสิงหาคมเนี้ยนะชาวราศีตุลหลายท่านเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ค่อนข้างจะปลอดโปร่งโล่งสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ออกไปในทิศทางที่ดูแล้วแบบคุณจะรีแลกซ์กับตัวเองมากขึ้น เออ บอกอย่างนี้นะ มีรีแลกซ์กับตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเข้ามาให้ตัวเองได้ปรับตัว ให้ตัวเองได้เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ คุณก็มีความรู้สึกว่าลังเล เอาดีไหม เริ่มใหม่กับตรงนี้ดีไหม เพราะอะไรคะ คุณคิดไม่ตกอ่ะ คุณค่อนข้างจะเครียดนะคะ มีความรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับคุณนะ ต้องบอกอย่างนี้ท้าทายสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นชาวราศีตุลและโสดอยู่ <laughs> ก็ต้องบอกว่าโสดและโสดและมีเงิน <laughs> โสดแล้วมีเงินโสดแล้วก็ยังพอใจกับชีวิตที่มัน มันอิสระของตัวเองอ่ะคือคุณไม่ได้นีดใครต้องเข้ามาหาคุณในเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าถ้ามีตังค์แล้วไปไหนก็ได้ก็โอเคมีตังค์แล้วเที่ยวได้มีตังค์แล้วได้ทำอะไรที่อยากทำคุณพอใจคุณแฮปปี้ประมาณนี้นะคะนะแล้วก็ บางท่านเองนะคะก็ อาจจะมี มีความเขาเรียกอะไรนะมีความ คาดหวังเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่มีคู่อยู่นะคะในระยะเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างวุ่นวายหรือให้ความใส่ใจกับเรื่องของงานเป็นหลัก ยุ่งอยู่กับเรื่องของงานคือเน้นว่าให้ให้เวลากับเรื่องของงานจะเป็นหลักประมาณนี้นะคะอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้กันมากนักแต่คุณก็ไม่ได้ลืมนะคือไม่ได้ถือว่าลืมคุณก็พยายามปรับตัวเองเหมือนกันเพียงแต่คุณค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอะ alert หรือมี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 พลังไปกับเรื่องของการทำงานมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทดลองตัวเองอะค่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสนุกกับมันนะคะก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้แบบ เอ่อให้ความใส่ใจอะไรกับในเรื่องของคู่หรืออะไรประมาณนี้มากนักนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะบางท่านที่รอคอยนะคะในเรื่องของ เขาเรียกว่าข่าวดีนะคะรอคอยในเรื่องของข่าวดีนะคะเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวหรืออย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์เข้ามาเหมือนกันนะคะที่อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะในในระยะนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะโอเคนะในเรื่องของสุขภาพมีอะไรที่อยากจะเตือนชาวราศีตุลบ้างไหมก็หลักๆเลยคงจะเป็นในเรื่องของระบบนะคะระบบสมองอ่ะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะความเครียดไมเกรนอ่ะประมาณนี้นะคะที่ที่ค่อนข้างจะเด่นชัดนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะความเผลอบางทีสะดุดลื่นอะไรไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุที่มาจากความไม่ได้ระมัดระวังตัวเองนะคะอาจจะมีในเรื่องพวกนี้เข้ามาให้คุณต้องระมัดระวังด้วยนะคะภาวะปวดหลังอ่านะคะอันนี้ก็อาจจะมีแวบๆมาด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นก็อยากที่จะให้ชาวราศี ตุลนะคะได้ระมัดระวังตัวเองด้วยคุณผู้หญิงนะคะระวังในเรื่องของโรคภัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ของตัวเองนะคะก็ระมัดระวังในเรื่องพวกนี้เอาไว้ด้วยสักนิดก็ดีเหมือนกันนะคะนะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะดูนะคะคำพยากรณ์ซึ่งเป็นลักษณะของคำพยากรณ์ รายปักษ์นะคะก็ไปดูคลิปที่แม่โบโฮอัปโหลดไปก่อนหน้านี้ได้นะคะจะเป็นในส่วนของคำพยากรณ์รายปัก หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งซึ่งเป็นไพ่แสงสุขนั่นเองนะคะท้ายนี้ฝากในเรื่องของการติดตามช่องของ Tarot by แม่โบโฮเอาไว้ด้วยนะคะก็จะพยายามหาเวลามาอัปโหลดอย่างเงี้ยค่ะคำพยากรณ์นะคะ ของแต่ละเดือนของแต่ละรายปักนะคะให้คุณได้รับทราบกันไปว่ามีเรื่องอะไรต้องตั้งหลักเป็นพิเศษไหมนะคะก็จะได้หลายๆคนจะได้รู้สึกว่าเออเออโอเคมีอะไรเราจะได้ตั้งหลักได้ถูกนะคะนะท้ายนี้ขอบคุณกันไว้ด้วยนะคะกับการติดตามรับชมแล้วไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ